มีใครจำคลิปที่มอมอพาไปเดินซื้อปลาหมึกสดวิ้งๆแบบนี้ที่ตลาดวัดลุ่มระยองได้ไหมคะ มาค่ะมาค่ะ วันนี้มอมอจะพาไปอัปเดตตลาดกันนะคะ รู้ไหมว่าตอนนี้เขาย้ายเข้าไปขายข้างในกันแล้วนะ ภาพเดิมๆที่เคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าตั้งของขายบริเวณนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เดินได้สะดวกแบบนี้เลยค่ะ เมื่อก่อนซอยตรงนี้นะคะ จะมีหลังคาคลุมแล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายสองข้างทางค่ะตอนนี้พ่อค้าแม่ขายทุกเจ้าก็ต้องย้ายเข้าไปขายด้านในทั้งหมดเลยนะคะ ด้านในตลาดก็จะเป็นแผงขายปกติทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าก็จะงงๆทั้งลูกค้าและก็พ่อค้าแม่ค้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งแผงใหม่เนาะก็จะไม่ได้อยู่จุดเดิมก็ต้องเดินวนหาจนทั่วค่ะทุกคน เมื่อก่อนก็จะขายตามถนนแบบนี้ยาวไปจนสุดถนนตรงนู้นเลยนะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็หน้าเดิมๆค่ะ ใครมีเจ้าประจำก็มาซื้อได้เลยนะคะ อย่างร้านนี้นะคะ ทุกคนขายกุ้งแชบ๊วยกุ้งทะเลแบบมาเจอบ่อยมาก วันนี้น่ากินมากตัวใหญ่มาก เสน่ห์ของตลาดวัดลุ่มอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมมสังเกตเห็นนะคะ ว่าส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะเป็นคนในพื้นที่ค่ะ เป็นคุณตาคุณยายนะคะ ที่เป็นคนในพื้นที่มาตั้งแผงขายเล็กๆกันค่ะ อย่างคุณป้าร้านนี้นะคะ จะชอบมีผักบุ้งแล้วก็ผักกระเฉดสดๆมาขายมมชอบซื้อมากๆ ส่วนร้านนี้นะคะ น้ำมะพร้าวอร่อยมาก แต่วันนี้ไม่มีน้ำมะพร้าวค่ะ แล้วตลาดวัดลุ่มแบบใหม่นะคะ ทุกคนมีห้องน้ำสะอาดๆไว้บริการเราด้วยนะคะ ดีมาก แล้วไฮไลท์ที่มมชอบมาตลาดนี้ก็ตรงนี้แหละค่ะทุกคนปลาหมึกสดวิ้งๆค่ะ เจ้าประจำที่มมมาซื้อตลอดเลยนะคะ ยังวิ้งตลอดเลยค่ะ ใครที่อยากได้ปลาหมึกสดวิ้งๆแบบนี้ก็มาได้นะคะ ที่ตลาดสดวัดลุ่มระยองค่ะ แต่ว่าบางทีมาก็อาจจะไม่เจอนะคะ เพราะว่าเรือไม่เข้า เพราะว่าจะเป็นช่วงพายุเข้าอะไรแบบนี้ก็จะไม่มีสินค้าสดแบบนี้เข้านะคะ สดแค่ไหนเพื่อนๆดูเลยค่ะทุกคนน้องยังกระตุกอยู่เลยค่ะอันนี้คือสดกว่าทุกรอบที่เคยมาเลยค่ะ ทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ยอยากได้ตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ คุณป้าให้เราเลือกเองได้เลยค่ะ วันนี้มะมอก็จัดปลาหมึกสดมาครึ่งกิโลนะคะ อีกอย่างที่มะมอชอบร้านคุณป้าก็คือคุณป้าจะล้างน้ำทะเลให้ด้วยค่ะทำให้ปลาหมึกเราสดไม่คาวนั่นเองนะคะ มาได้นะคะ ตลาดสดวัดลุ่มระยองค่ะ